ลูกศิษย์ปู่ก่อนจะให้ปู่ดูดวงเอง เองคิดให้ดี เองทำดีหรือยัง หยุดทำเวรทำกรรมหรือยัง หยุดสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือยัง หยุดทำชั่วทำกรรมหรือยัง ถ้าหยุดแล้วหันไปทำความดีทำบุญทำกุศลไว้ให้มากๆ บุญกุศลนั่นแหละจะช่วยคุ้มครองมึงเองได้ ไม่จำเป็นต้องมาดูดวง ดูโชคดูบุญวาสนาหรอก มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น ที่เรามีทุกข์ก็เพราะตัวเรา เรามีปัญหาก็เพราะตัวเราจริงไหมล่ะ นี่ปู่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับลูกศิษย์นะ ที่เรามีปัญหามีทุกทุกวันนี้ ไม่ใช่ใครตัวเราทั้งนั้น ถ้าเราเลิกทำความชั่วได้ เลิกเบียดเบียนคนอื่นได้ เลิกสร้างปัญหาให้คนอื่นได้ นั่นแหละตัวเราจะพ้นทุกข์ ตัวเราจะมีความสุข และตัวเราจะมีแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ไม่ต้องจำเป็นให้ใครมาดูดวงเราหรอก เชื่อปู่ ตัวเราเองแหละเป็นคนชี้ว่าเราจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเรา ไม่ต้องอยู่ที่ครูบาอาจารย์คนไหนดูดวงเราให้หรอกนะ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น ที่เรามีทุกข์เรามีปัญหาทบทวนให้ดี ตัวเราทั้งนั้นแหละ จริงไหมล่ะ หมอดูคนไหน ครูบาอาจารย์คนไหนดู เขาก็บอกดีทุกคน ถ้าตัวเราไม่ปฏิบัติธรรมทำความดี ไม่อยู่ในศีลในธรรม ใครจะมาช่วยเองได้ จริงไหมล่ะ ลูกศิษย์ปู่ ลองเอาไปคิดนะ ปัญหาที่มันเกิด เกิดจากเพราะตัวเราใช่ไหมล่ะ ลูกศิษย์ปู่ นี่แลกความคิดเห็นกันนะ